วัด สวีดัสสวัสดีครับคุณพี่
<laughs> มาตั้งแต่
จากช่องข่าวด่วนข่าวดังนะครับ คุณพี่มาจากไหนครับ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์อ๋อ
มาไกลสุด
มาทำอะไรอ่ะ
มา ด้วยใจมาที่นี่มาหาลุงพลน่ะ
ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลนะ
แฟนคลับลุงพลเหรอเนี่ย
โอ้ตัวจริงตัวจริง
โอ้โหหล่อเหมือนลุงพลเลยอ่ะ
ใช้ได้ไหมเนี่ย
ตอนหนุ่มเขาหล่อไหม
หล่อแบบนี้เลยค่ะ
แล้วคุณพี่เป็นใครอ่ะ
ภรรยา
อ๋อเป็นเมีย
จะเป็นเมียจ้ะ
พี่ไปจีบเขามาเหรอ
เขาจีบพี่
อ๋อเขาจีบพี่แสดงว่าพี่สวยใช่ไหม เขาถามคุณพี่ก่อน
สวยเป็นคนดีเป็นคนดี
คนดี
อ๋อเขาเป็นคนดีคนน่ารัก เดี๋ยวภรรยาน่ารักตรงไหนครับ
ความซื่อสัตย์
มีความซื่อสัตย์
จริงใจ
จริงใจ
เหมือนป้าแต๋นเลย
เหมือนป้าแต๋นเลย แล้วสามีล่ะ
สามีก็เป็นคนดีค่ะ
คนดี เหมือนลุงพลไหม
เหมือนกัน
เหมือนลุงพลเลยโอ้ยคู่แฝดนะ ชอบอะไรในตัวลุงพลป้าแต๋นครับ
ชอบที่ฟังแล้วคือเขาพูดแล้วจริงใจค่ะคิดว่า
พูดแล้วจริงใจ
ไม่น่าใช่เป็นคนร้าย
ครับ ครับ
ค่ะก็คิดว่างั้นค่ะ
ครับ
ก็เลยตั้งใจมาตั้งแต่เมื่อวาน
ครับผม
ค้างคืน
ครับครับขอบคุณครับคุณพี่
จ้า
แล้วคุณพี่ชอบอะไรในตัวลุงพลครับ
คือ เป็นคนที่พูดตรง
พูดตรง
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
จริงใจ
จริงใจ
เหมือนผมเลย
เหมือนผมเลยขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณครับทั้งสองคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ